โอเคครับ สวัสดีครับ มาดูกันต่อนะครับ ในปรับพื้นสัญกรณ์นะครับ เปิดมาหน้าที่ 7 ครับ หน้าที่ 7 ในกลุ่มนี้นะ ในกลุ่มนี้แล้วนะครับ หน้าที่ 7 ครับ โอเคครับ ก็คือการ คูณหารสัญกรณ์ซึ่งมีเลขเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ ก็ ครูปั๊กจะใช้วิธีที่ ต่อยอดมาจากตัวอย่างที่แล้วนะครับ ก็คือ เอาทศนิยมมาปรับก่อน นะครับ ไอ้พวกทศนิยมเนี่ยมันจะเป็นปัญหา มันจะทำให้เราคิดลำบาก มันเอามาปรับก่อน ตัวนี้เท่ากับ 0.004 เท่ากับ นะครับ ปรับให้เป็นจำนวนเต็มก่อน ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยจะปรับโดยการถอยหลังมาสุดเลย ถอยมาให้สุดเลยนะครับ ตรงนี้ถอยมาฟึบถอยมาก็เป็น 8 เลย นะครับ ข้ามมา 2 ตัวก็ลบ 2 ถอยหลัง เลื่อนจุดถอยหลังจะติดลบนะครับ นี่ก็ข้ามมา 3 ตัว เป็น4คูณ10กำลังลบ3โอเคไหมครับ ทีนี้ลูกก็ไปแทนค่าครับ แทนค่าในโจทย์ นะครับ เอาละ มีอะไรบ้าง 0.08 ใช่ไหม ก็คือ8คูณ10กำลังลบ2คูณ10กำลัง4คูณ160คูณ10กำลังลบ3นะครับ ส่วนด้วยข้างล่าง 0.00004 ก็คือ4คูณ10กำลังลบ3คือตัวนี้ คูณด้วย10กำลัง6คูณด้วย2คูณด้วย10กำลังลบ5นะครับ ยังไงต่อ นะครับ แยก2กลุ่ม กลุ่มตัวเลขกับกลุ่มฐาน10ตัวเลขมีอะไรบ้างข้างบนมี8คูณ160ข้างล่างล่ะ ข้างล่างมี4คูณ2กลุ่มฐาน10ข้างบนมีอะไรข้างบนมี10ลบ2 14 10ลบ3 10ลบ2 10กำลัง4 10กำลังลบ3นี่ข้างบน ข้างล่างล่ะ ข้างล่างมีลบ3 6ลบ5ลบ3 6ลบ5โอเคนะครับ ต่อมาครับ คิดเลขครับ4 2 8 8ตัด8เหลือ160อย่างเดียว นะครับ ข้างหลังครับ มี4ลบไป5มี4ลบไป5ติดลบ1ครับ มีน้อยลบมากนะครับมี6ลบ3ลบ5เป็นลบ8มี6ลบไป8ติดลบ2ครับ โอเคไหมครับไปอีก ตรงนี้มีไม่มีจุดเราถือว่าจุดหลังสุดใช่ไหม คราวนี้เลื่อนกลับให้เป็นสัญญากรเหมือนเดิมนะครับเลื่อนกลับเป็นสัญญากรเหมือนเดิมคือเลื่อนมาไว้หลังไว้หลังเลข1เป็น 1.60 เลื่อน2ตัว10กำลัง2นะครับเลื่อนมาทางหน้าก็จะเป็นบวกนะครับเลื่อนมาทางหน้าจะเป็นบวก ข้างหลังเป็นกฎของเลขยกกำลังครับหารกันเอามาลบกันเอาตัวบนตั้ง ลบด้วยตัวล่างแบบนี้ หารกันเอามาลบกัน นะครับ ข้างหน้าได้ 1.60 คูณ10กำลัง2คูณด้วยข้างหลังครับ หารกันเอามาลบกันอย่างนี้เรียกว่าลบชนลบเป็นบวกครับ ลบชนลบเป็นบวก ไปต่อครับ ตรงนี้ได้ 1.6 10กำลัง2ตรงนี้มี2ลบไป1มี2ลบไป1เหลืออะไร เหลือ1ครับ2ลบ1เหลือ1ครับ อันสุดท้ายครับ ได้ 1.60 2บวก1เป็น3ครับเสร็จ โอเคไหมครับ โอเคนะ ผ่านนะ โอเคครับ ต่อมา ตรงนี้ผ่านนะครับ เสร็จแล้วดูหน้า8ครับจดไม่เสร็จพอดเอาไว้นะครับจดไม่เสร็จพอดเอาไว้ เสร็จแล้วดูหน้า8นะครับ เหมือนเดิมครับ ปรับก่อนทำปรับก่อนทำมีอะไรบ้าง 0.0025 มี 62.5 ที่เป็นทศนิยมนะมี 1.25 แล้วเทคนิคนี้ครูแป๊กบอกว่าปรับก็คือการถอยมาให้สุดเลย เพราะถ้าถอยสุดมันจะเป็นจำนวนเต็มไง ถอยจุดมาให้สุดเลย เช่นจุด25ข้ามมาอยู่หลัง5เลยถอยสุดเลยฟึบมาอยู่หลัง5เป็น25นะครับข้าม4ตัวใช่ไหมข้ามมา4ตัวก็ลบ4ถอยหลังกลับจะติดลบ ตรงนี้ถอยหลังสุดมาอยู่ที่หลังเลข5ถอยมา1ตัวเรียกลบ1นี้ถอยมา2ตัวเป็น125 ก็เป็นลบ2นะครับ เสร็จแล้วลูกก็ไปแทนค่าแยกเป็น2กลุ่มเหมือนเดิม นะครับ เอาแทนค่า ลงไปในโจทย์ใหม่ 0.0025 คือ 25 คูณ 10 กำลังลบ4แล้วก็ตัวที่2คือ 10 กำลัง 7 ตัวที่3คือ 62.5 คือตัวนี้ 625 คูณ 10 กำลังลบ1แล้วก็คูณ 10 กำลังลบ4อีกตัวหนึ่งที่โจทย์ให้มา โอเคไหมครับ ด้านล่าง 1.25 คือตัวนี้ 125 คูณ 10 กำลังลบ2คูณ 10 กำลัง 3 คูณ 500 คูณ 10 กำลังลบ4โอเคไหมครับ แล้วทางที่ดีคู่นี้ตัดไปก่อนเลยนี่เพราะมันเหมือนกันตัดทิ้งก่อนเลยจะได้ไม่เยอะ นะครับเอาละแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มบนก็คือกลุ่มตัวเลข กลุ่มหน้ากลุ่มตัวเลขอีกกลุ่มหลังคือกลุ่มเลขฐาน10เหมือนเดิมเลย นี่ก็25คูณ625อันนี้ก็125คูณ500ส่วนเลขฐาน10ข้างบนมีลบ4มี7มีลบ1ลบ4 7ลบ1ข้างล่างมีลบ2กับ3โอเคไหม ที่เหลือก็ตัดเลข ตัดเลขยังไง ตัดยังไงครับก็ตัดเลขปกตินี่เลย125ไปตัด625ได้5ครั้ง เห็นไหม แล้วก็515มาตัด500ได้100เอาเขียนตรงนี้ก่อนแล้วกันจะได้ไม่งง ตรงนี้ได้25ส่วน100คูณกับ ตรงนี้7ลบ4ลบ1มี7ลบไป4ลบไป1คือลบไป5เหลือ2ข้างล่างมี3ลบไป2เหลือ1ตรงนี้คิดได้ด้านหน้า จริงๆนะครับ จริงๆถ้าลูกฉลาดนะ2ตัวนี้มีค่าเท่าอะไร เท่ากันนะ นี่ ตัดเลย นี่ตัดเลยเท่ากันไม่ต้องเสียเวลาคิดอยู่ ก็จะเหลือ25ส่วน10 นะครับ25ส่วน10ก็ตอบ 2.5 ครับ เสร็จ โอเคไหมครับ แต่ถ้าตอบเป็นสัญกรณ์จะเป็นยังไงครับ 2.5 นี่มันก็อยู่ระหว่าง1ถึง10อยู่แล้วนะครับ แปลว่าเป็น10กำลัง0อย่างนี้ก็ได้ โอเคไหมครับ นี่คือหน้าที่8นะ วิธีนี้จะง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถึงแม้จะยาวแต่มันก็ง่ายที่สุดแล้วนะ โอเคครับ อ่ะทีนี้ครูแบ็คฝากไปทำการบ้านหน้าที่9นะครับ ไปวงกลมไว้หน่อยตรงนี้เสร็จไหมครับ เสร็จนะ อ่ะหน้าที่9พลิกไปครับ ดูหน้าที่9หน้าที่9ไปทำเองนะครับ ไปทำเองนะ แยกออกมาก่อน 6.4 คืออะไร 0.00064 ไปแต่งออกมาก่อน คืออะไร 0.0016 คืออะไร แล้วก็ 0.4 คืออะไร แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยคือเอาไปแทนค่า วงกลมไว้หน่อยครับ ข้อ 30 ทำเองเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขียนหน่อยครับ เขียนในข้อที่ 9 ว่าจบคลิปเท่าไหร่เอ่ย จบคลิปเท่าไหร่ จบคลิป 21เขียนด้านล่างสุดด้วยนะครับ จบคลิป 21 ครับ นะครับ จบคลิป 21 ทีนี้ถ้าเลขสัญกรณ์เนี่ยสุก็จะมีการบ้านหรือมีงานอยู่2ครั้งแล้วใช่ไหม ใครสะดวกที่จะมาส่งบ้างก็มาส่งได้แล้วนะครับ โอเคไหม โอเคนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าสวัสดี